ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสมัคร PageQQ นะครับ ครับ สมัคร PageQQ ครับ อย่างแรกต้องเข้ามาที่เว็บนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ลิงก์นี้ครับ ครับ แรกมาเราต้องใส่อีเมลนะครับ ถ้าคนมีอีเมลก็ใส่ไปเลยครับ ถ้าคนไม่มีก็มาสมัครตรงนี้ครับ กดที่สร้างบัญชีครับ เดี๋ยวนะครับ ลิงก์นี้เดี๋ยวผมก็แปะไว้ใต้คลิปให้นะครับ กดที่สร้างบัญชีครับ ใส่ชื่อเรานะครับ ใส่ชื่อจริงนามสกุลครับ ใส่ไปครับ แล้วก็เลือกชื่อผู้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นแบบ อันนี้แล้วกันครับ test 8888นะครับ แล้วก็มีคนใช้แล้ว 201 1855 1859ครับ แล้วก็สร้างรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเราไปเลยครับ วันครับ เราเลือกวันเกิดของเรา เดือน ที่เราเกิดเลยครับ เราเป็นเพศชาย แล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเราครับ ใส่เบอร์ครับ แล้วก็ ที่อยู่อีเมลปัจจุบันนะครับ เราใส่อะไรไปก็ได้ครับ สมมติผมจะใส่นะครับ ใส่มั่วๆไปแล้วก็ @gmail.com ก็ได้ครับ .com นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ฉันยอมรับกดไปเลยครับ นี่ แล้วคุณก็ก๊อปอันนี้ไปนะครับ ก๊อปไอ้ตรงนี้ครับ รหัสที่เราสมัครครับ ไปวางไว้ตรงนี้ครับ ครับ มันสำคัญกับอันนี้มาครับ การสมัคร อย่างแรกมาเราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ครับ เรามาสนตรงนี้ครับ ชื่อตามบัตร ตรงให้ตรงตามบัตรประชาชนเรานะครับ ผมเอาชื่อ ไก่กา ปลา กระป๋อง นะครับ อันนี้คุณตั้งเป็นชื่อนามสกุลจริงของคุณไปเลยครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆครับ อันนี้ก็คือ เลข12หลักของบัตรประชาชนครับ ใส่ของเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ สุ่มเอานะครับ เพราะผม เคยเอาของผมสมัครไปแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ไปแล้ว อันนี้คือเพศผู้ชาย อันนี้คือเพศผู้หญิงครับ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ อันนี้ใส่เบอร์มือถือครับ ใส่ เบอร์10หลักแล้วครับ เบอร์มือถือเรา ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับใส่อันนี้ครับ ID ของคนที่แนะนำเรามาครับ ครับใส่ตรงที่ ID คนที่แนะนำเรามานะครับแล้วก็ใส่ ไป มันจะตามมันขึ้นต้นได้ THQ 0 เดี๋ยวครับอันนี้คือ อันนี้ครับของผมนะครับ 057357 ครับอันนี้ครับ นี่คือ ID ของผมนะครับ ใครที่อยากเป็นสมาชิกก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ครับ ตรงนี้ไม่ผ่านนะครับชื่อ เลข13หลักไม่ผ่าน เลข13หลักไม่ผ่านนะครับเดี๋ยว สุ่มเลขใหม่ครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เกิดการติดขัด นี่ครับผ่านแล้วครับ กด Sign up เราอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเราจำตรงนี้ไว้ก่อนเลยครับ นี่ครับแคป เราแคปแล้ว เก็บไว้ในเครื่องเลยก็ได้ครับแคปเบอร์มือไม่ก็จดใส่กระดาษไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะแคปไว้ ส่งไปที่แชทผม นี่ครับเก็บส่งเก็บไว้ครับ แค่นี้ครับเราก็เข้าสู่ระบบเลยครับ ตะกี้เราส่ง เปิดมาดูเลยครับ ที่อันนี้รหัสอันนี้คือ ID ที่สมัครตะกี้นะครับ TH เราก็ใส่ครับ แป๊บหนึ่งครับ THQ 061093 ครับแล้วก็ password 3022 ครับ อันนี้ เข้ามานะครับ เข้ามาหน้าแรกจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับแค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ แต่เหลืออย่างครับขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็ต้องโอนตังนะครับ โอนตังเข้าเพจ QQ นะครับ อันนี้คือวิธีแนบสลิปนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการแนบสลิปอะไรอย่างนี้ ติดต่อผมมาได้เลยครับ ทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ ครับ มีปัญหาอะไรติดต่อทาง Facebook ผมนะครับ ครับ เจอกันครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ